ดีๆกันต่อนะคะทางด้านของ MEA ค่ะหรือการไฟฟ้านครหลวงได้จับมือกับทางกรุงเทพมหานครนะคะเปิดสถานีอัดประจุไฟฟ้าค่ะก็คือ EV Charging Station นะคะเพื่อรองรับการใช้งานให้กับประชาชนค่ะที่สวนเบญจกิตินะคะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสวนขนาดใหญ่นะคะตั้งอยู่ใจกลางเมืองก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยซึ่งสอดคล้องค่ะกับนโยบายของภาครัฐที่จะมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายจตุรงค์สุริยาสสินรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ร่วมกันทำพิธีเปิดสถานีบริการอัดประจุไฟฟ้าหรือ EV Charging Station จำนวน 2 เครื่องสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง 2 หน่วยงานในการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ Low Carbon Society ณ สวนเบญจกิติพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองกล่าวว่ากรุงเทพมหานครได้มีนโยบายส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดลดมลพิษทางอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต้องการสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นและเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการส่งเสริมการพัฒนาสถานีให้บริการอัดประจุไฟฟ้าแบบสาธารณะให้เพียงพอต่อการใช้งานในอนาคตเตรียมขยายติดตั้งสถานีเพิ่มเติมในสวนสาธารณะอีก10แห่งทั่วกรุงเทพมหานครต่อไป
วันนี้มาติดให้2ตัวบอกว่าคุยไปคุยมาท่านให้ อีก10สวน10สวนก็คืออีก20ตัวนะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณการไฟฟ้านครหลวงไว้ด้วยนะครับเรื่องที่ดีๆอย่างนี้ทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมเมืองคนกรุงเทพมหานครจะได้รับความสะดวกสะอาดปลอดภัย แล้วก็มลภาวะต่างๆก็จะมีโลกร้อนก็จะเบาบางลงนะครับขอบคุณนะครับ
ด้านนายจตุรงค์สุริยาสสินรองผู้ว่าการ MEA กล่าวว่าความร่วมมือครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการใช้ยานยนต์พลังงานไฟฟ้าทดแทนรถยนต์น้ำมันภายใต้โครงการมหานครสดใสชาร์จไฟกับกฟน.ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในการติดตั้งตัวชาร์จ MEA EV จำนวน 100 หัวชาร์จและขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้าในพื้นที่สาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการโดยปัจจุบันติดตั้งไปแล้วจำนวน 22 สถานีที่การไฟฟ้านครหลวงเขตต่างๆ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ 7-Eleven สาขาบ้านสวนลาซานและสาขาสน.บางขุนนนท์และจะติดตั้งให้แล้วเสร็จครบทุกจุดในเดือนธันวาคม 2565 นี้สำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าในสวนเบญจกิติเป็นสถานีประจุไฟฟ้าชนิด AC Normal Charger ขนาด 22 กิโลวัตต์ด้วยหัวชาร์จ AC Type 2 จำนวน 2 เครื่องโดยผู้ใช้บริการต้องทำการจองผ่าน MEA EV Application ก่อนใช้บริการโดยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และ Android
เราต้องการที่จะกระตุ้นให้เกิดการยอมรับในเรื่องของ EV นะครับอยากจะให้ประชาชนเนี่ยหันไปที่ไหนก็มีสถานีชาร์จทั่วไปหมดเราเลยอาสาที่เราจะติดตั้งสถานีชาร์จให้ทั่วกรุงเทพนโยบายภาครัฐเนี่ยครับที่กำลังจะสนับสนุนให้เกิดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้มากนะครับแล้วก็เป็นนโยบายในการใช้พลังงานทดแทนที่เป็นพลังงานสะอาดการใช้รถ EV จำนวนมากเนี่ย จะส่งผลให้เกิดการลดมลภาวะค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับค่า PM 2.5 จะลดลงในวันนี้นะครับท่านผู้ว่าอัศวินได้กรุณาให้สถานที่เป็นสวนเบญจกิตินะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะกลางเมืองกรุงเทพมหานครถือว่าเป็นหัวใจเราก็เลยเริ่มต้นที่นี่ก่อนนะครับส่วนอีก 20 ที่นะครับรับปากท่านผู้ว่านะครับว่าเดี๋ยวจะไปดูนะครับนะจะดำเนินการให้อย่างทันทีนะครับ
สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่สนใจใช้บริการออกแบบและติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยของ MEA สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ MEA Call Center 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงแจ้งผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้แก่ Facebook การไฟฟ้านครหลวง MEA Line MEA Connect Twitter @MEA_news.